I wanna test the game เอาอีกแล้วฮะโอ้โหเล่นจบไปแล้วครับผมพวกขอมาพี่ฮะทำแบบไม่ save ได้ไหมฮะ ตูไม่ทำ ตูไม่ทำตูไม่ไหวตูบอกแล้วตูเล่น obby ไม่เก่งตูไม่ทำตูไม่ทำแน่นอน มันหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> แล้วตูไม่น่าเลยหาเรื่องให้ตัวเองแท้ๆป่ะพี่ เฮ้ยแล้วชาติไหนตูจะผ่านวะเนี่ยโอ้โหตายก็ต้องเริ่มใหม่ถ้า save ยังว่าไปอย่าง รอบที่แล้วยัง save โอ้ย ตูโคตรเบื่อตัวนี้เลยเวลาโดนไม่ใช่อะไรไม่อยากโดนมันร้องเพลงนานนะ <laughs> ไม่อยากโดนมาไอ้ลูกชิ้นแดง ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โอ้กระโดดกระเด้งไปดิ โอเคเฮ้ยรอดว่ะตรงนี้ ตูตัวกี่รอบเนี่ย โอ้ได้บ่นแล้วทีตรงนี้ หนึ่ง เวลาตูจริงจังกับอะไรตูจะพูดไม่ออก ขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้จะเงียบ ตูก็เล่นแบบเหมือน speedrun เลยอะแทนที่จะค่อยๆกระโดด ค่อยๆเดินในปาบี้เฮ้ยหาแต่เรื่อง ตรงนี้ยิงไว้ก่อนได้ test แล้วเรา test แล้ว เราหลายรอบแล้วนะ <laughs> เราหลายรอบแล้วนะเฮ้ย เอ้ยโอ้โหมียิงสวนว่า ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้หนูเฮ้ยแกนะมันอ่อนกว่าบอสเยอะเข้าใจไหม มีแค่บอสตัวเดียวเท่านั้นแหละที่จะเก็บฉันได้อะมีแค่บอสตัวเดียวเท่านั้นแหละที่จะเอาฉันลงไอ้ด่านพวกนี้ล่ะกิงกองจัดมาเลื่อนมา ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เก่ง obby แต่ฉันก็ เวลาตั้งใจมันก็เล่นได้อะนะ <laughs> แต่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบเข้าใจไหมไอ้จะว่าไม่เก่งก็ไม่ได้นะมันไม่ชอบเลยแหละ ตรงเนี้ยมันบ่นได้ มันค่อยๆเลื่อนไปไง เฮ้ย ตัวเล่นหลายรอบมากแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ตูจะผ่านวะตูขี้เกียจพูดแล้วนะ โอ้โหจะอ่านแบบไม่พากไปด้วยมันก็ไม่ได้ feeling อะจริงๆเดี๋ยวไปพากทีหลังมันก็ไม่ได้ feeling อีก ตูเหนื่อยแล้วเนี่ย ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ไออันที่มันเป็นลาวานี่ดิ โดด พอดีโอ้โห โอ้ยรอดเว้ย ไปถึงบอสทีไรก็ตุยอยู่ดีแหละช่างมันเถอะ จะกี่รอบกี่รอบก็นะ ถ้าถึง100 รอบด้วยตุก็ไม่ได้ดับนะไปลูกชิ้นแดงทั้งหลายถ้าถึง100 รอบตุก็พอมั้ง ไอ้ลูกชิ้นแดงไปแล้วล่ะ โอ้ย เหนื่อยว่ะพูดอาจจะพูดไม่เหมือนเดิมนะมันเหนื่อยจริงๆต้องบอกมันเหนื่อยจริงๆมาถึงบอสอีกฮะตูก็ช้ำใจมาถึงบอสตูก็จะพูดให้นะถ้าตายอีกก็ตูก็ขี้เกียจบ่นแค่นั้นแหละ <laughs> มาดิ มาดิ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 ทำไมอะทำไมอะ ก็มาดิก็มาดิ ตูเหนื่อยกับเองแล้วนะบอสเอาจริงๆนะ อันนี้ไม่ต้องไปกดกันทีละดีนะกดรัวๆไปเลยฮะเผื่อไม่ชัวร์เผื่อมันแลบ Tiger เหรอ Tiger เหรอ Tiger เหรอเวลามันเดินตรงๆเป็นเส้นตรงเนี่ยมันจะสอย uppercut แต่ถ้ามันเราโยกซ้ายโยกหลังมันยึกยักยึกยักอะมันจะกระโดดตีเข่า โอเค ท่านี้ยังชอบเลยหมอบอย่างเดียว มาดิก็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 มาดิ มาดิมาดิ รัวๆไปดิ โหท่าแบบนี้พี่ชอบท่าอย่างนี้พี่ชอบมาดิ รัวๆไปดิ คิดว่าเกจะเก่งกว่าฉันเนี่ยเหรอ เฮ้ยมีสิทธิ์รอดนะเนี่ยรอบเนี้ยอย่าด้วยอย่าด้วย อุ้ย โอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนต่อยตูด <laughs> เกือบโดนต่อยตูดแล้วตัว เฮ้ยมีสิทธิ์รอดนะรอบเนี้ย เฮ้ยปามี่ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้ว พูดทีไรตูแพ้ทุกที ต้องเอาจริงมันต้องเอาจริงมันต้องเข้าสู่บทเอาจริง ตูแพ้ตัวบอสตลอด ตรงด่านตูไม่เท่าไหร่หรอกตัวบอสเนี่ย มาดิบอสมาดิ uppercut เหรอ Tiger uppercut เหรอเฮ้ Tiger uppercut เหรอ เอาดิอีกนิดเดียว โอ้ยเกือบโดนตูดโอ้ โหดีนะตูหลบ โอ้ดีแล้วหลบทันมา ปึ๊บ ultimate no you จริงๆต้อง you know ป่าวะ <laughs> you know เข้าใจอย่าห้ามกับพี่ โอ้โหผ่านจนได้เว้ย ตูไม่อยากจะดีใจแล้วไหร่เลยตูเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่เลยตูเหนื่อย โอ้โหตูเล่นมากี่รอบแล้ววะเนี่ย มันต้องตัดให้กระชับอะเอาตอนชนะแล้วกันนะทุกคน นะ ถือว่าเป็น speedrun ไปแล้วกัน ก็เร็วอยู่มั้งเวลา congratulation ครับผม สำเร็จครับผมเย้ ไม่ต้องมาขอตูเล่นแล้วนะพอแล้ว <laughs> มาโลกสองตูก็ไม่ทำแล้วไอโดเซฟโดตุยเนี่ยโอ้ยทุกคนโอ้ยยังไงฝากกดไลค์ให้เลยครับผมทุกคน โอ้โห อุตส่าห์ขอให้ทำก็ทำให้อ่ะรีให้ดูครับผมว่าตูเริ่มใหม่เห็นไหมแล้วตูว่างขนาดนั้นตูต้องมาเล่นใหม่เดี๋ยวทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ทำให้แล้วไปแล้วครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ครับผมปวดหัวว่ะโอ้เล่นโคตรนานเลย